หางรถพ่วงหลุดคนขับรถพ่วงไม่รู้นะฮะเพราะมีคนบีบแตรบอกพี่พี่หางรถพ่วงพี่หลุดแล้วหางไปเข้าร้านไหนร้านมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวดูนะฮะคนที่เคราะห์ร้ายคือคนที่อยู่ร้านโอ้โห
นี่ค่ะ
เพลภาพไปเลยหายวับไปเลยนะฮะ
อืม
คุณศักดาคือผู้ที่ตายนะฮะจากเหตุการณ์ที่หางรถพ่วงหลุดแล้วมากระแทกร่างเขา
นี่อีกมุมหนึ่ง
ดูฮะ คุณผู้ชมชีวิตมันสั้นจริงๆดูข่าวแบบนี้ให้รู้เลยว่าเราต้องรีบทำความดี
อืม ค่ะ
มันจะมีวงจรปิดตัวหนึ่งที่มีเสียงกรี๊ดไหนเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยสิมันจะมีตัวมีเสียงกรี๊ด ชมครับนี่ฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ชมครับมันไวมากนะฮะขอเปิดเสียงตัวนี้กับวงจรปิดเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่พุ่งอัดเข้ามา ดูนะฮะ มันจะสัมพันธ์กันเลย
อืม
พี่ศักดายืนอยู่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ คุณผู้ชมฮะร้านก๋วยเตี๋ยวมอเตอร์ไซค์ก็โดนกวาดไปด้วยนะฮะเบ็ดเสร็จมอเตอร์ไซค์เสียหายไปทั้งหมดกี่คัน
เห็นทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันนะคะมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนค่ะ
แล้วปรากฏว่าเจ็บห้าตายหนึ่งคือพี่ศักดา
ใช่
คุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อแกไม่รู้เรื่องจริงๆคุณสมจิตแกเป็นคนขับรถพ่วงแกบอกว่าขับมาจากบางเลนกำลังขึ้นสะพานพระรามสองมองกระจกหลังเห็นไฟมืดๆมีมอเตอร์ไซค์บอกพี่พี่หางรถพ่วงพี่หลุดไหนเปิดภาพในที่เกิดเหตุให้เห็นหางรถพ่วงหน่อยดิฮะ
อืม
เปิดขึ้นมาคู่ขนานกันหน่อยปรากฏว่าเจ้าตัวก็เลยหยุดหยุดเสร็จเอ้าหลุดจริงนี่หว่าแล้วนี่ฮะทะลุเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ล่าสุดวันนี้จากวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นทีมข่าวเราลงไปยังจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขอไปดูจุดเกิดเหตุตอนกลางวันคู่ขนานกันเลยกับวงจรปิดเราไปเจอกับคุณนวลคุณนวลเนี่ยแกอยู่ในจุดเกิดเหตุแกเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งแกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงกรี๊ดหันกลับไปดูคือ
ค่ะ อืม
มีการตายเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วล่าสุดเดี๋ยวรถพ่วงต้องชดใช้ด้วยนะฮะมีมอเตอร์ไซค์สิบเอ็ดคัน
ค่ะ
ที่พังพินาศลองฟังเสียงคุณนวลหน่อยฮะจุดเกิดเหตุฮะ
โอ้พี่ก็เห็นแป๊บๆเดียวเอง
เห็นเห็นแวบยังไงแวบยังไง
คือมันตกตะลึงเห็นมันมาอย่างเงี้ยมันแค่เฉียงนี้แล้วเงยมาแล้วคือมันพุ่งไปเลยเป็นส่วนท้ายไง
หาย
ใช่
แต่แต่
ก็ยังไงก็เหตุการณ์มันก็คนก็เจ็บเยอะนะ การไปคาประตูร้านไม้อ่ะ
ตอนนั้นเห็นสภาพคนกระเด็นแล้ว
ใช่แล้วไปอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
เออคนคนนี้เขาคือเขายืนรอเมียเขาอยู่ไงมาซื้อของร้านชำกระเด็นไปชนแล้วก็มันเหยียบด้วยกระเด็นเนี่ยรถก็กระเด็นไปนู่นมอเตอร์ไซค์อ่ะ